สวัสดีครับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu กับเกม Cookie Run Oven Break วันนี้เราก็อยู่กับ Cookie Shining Glitter เวอร์ชันหลังปรับ buff แต้มมานะครับผมนะผมก็ใช้เป็นเจ้าตัวคุกกี้ตัวนี้แล้วก็สัตว์เลี้ยงคู่ของมันเลยนะ ยังไม่ได้ไปเล่นเซตแบบพี่เลนแบบเซตเยตรงเยติเอาเซตพื้นฐาน standard ก่อนเลยนะครับ เราใช้เป็นผัด 2 ที่กินกับอะไรก็เกือบอร่อยทุกอันก็คือเจ้าตัวโสมเดี๋ยวนี้นี่ใช้คำว่าอร่อยทุกอันไปได้แล้วเพราะว่าเล่นกับดอกบัวนี่ช่วงนี้มันโดนแก้วมังกรแย่งงานนะครับโอเคสมบัติผมใช้เป็นเครื่องยนต์แล้วก็ถ้าใครจะไปเล่นตามหรือลองตามเนี่ยสมบัติ 2 อันเนี่ยใช้สมบัติทำแต้มอะไรก็ได้นะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นกับเจ้าตัวเซตเนี้ย ใช้สมบัติทำแต้ม combo ไหนแต้มถึงจะ peak สุดผมก็หยิบมามั่วๆเลยนะครับผมนะก็หยิบเป็นแครอทกับจรวดโก่งหมดยานะครับไม่ได้หยิบสมบัติใหม่มานะเพราะว่าเราทำแต้มในด่านหนึ่งเนี่ยด่านหนึ่งมันเยลลี่หมีไม่ได้เยอะแล้วก็เราไม่ได้เน้นแบบ combo สมบัติหมีก็เน้นแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับนี่ผมก็ไปหา skin ใหม่มาแล้วส่วนคลิปสุ่ม skin เนี่ยยังไม่ได้ลงนะครับผมไม่ได้หายไปไหน <laughs> เดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวช่วงนี้เรามีเรื่องของการปรับแต้มหลายตัวไม่ว่าจะเป็น Popping Shining แล้วก็ชูครีมนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไล่ลงพวกนี้ก่อนนะครับ ผมอยากให้ข้อมูลเพิ่มนิดนึงคือในด่านนี้เผื่อใครจะไปเทียบคือไอ้ตัวใหม่นะครับไอ้ตัวใหม่ตัวฟ้าเนี่ยในด่านนี้มันทำแต้มได้ประมาณ peak ก็610ล้านบวกลบอะไรประมาณนั้นนะครับก็เผื่อใครจะเอาแต้มมาเทียบกับตัวนี้จริงๆถ้าแบบผมเล่นแบบว่ายังไม่รู้ผลล่วงหน้าเลยเอาจริงๆมันก็สู้ตัวใหม่ไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าตัวเก่าสู้ตัวใหม่ได้เนี่ยคนไม่เติมหาตัวใหม่ฉะนั้นเกมเนี่ยทีมงานเนี่ยเขาต้องทำให้ตัวใหม่มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผมนะแต่ก็เอามาลองดูนะครับยังไม่ได้ลองกับเยตินะ อยากลองอยู่เพราะว่าตอนแรกมี combo กับเยติช่องเราก็ยังไม่ได้ทำคลิปเลยช่องเราไม่ค่อยได้ทำคลิปกับเยติหลังๆนะครับ จริงๆเจ้าตัวเซตนี้เนี่ยบางคนถ้าดู เขาแล้วถ้าดูจนจบอาจจะคิดว่าเอ้ยต้องตกหลุมไหมอะไรประมาณนั้นผมไปลองหลังไมค์ดูผมคิดว่าตกหลุมเนี่ยมันไม่น่าจะใช้ skill ได้ทันอะไรพวกนั้นนะครับผมเพราะว่าอย่าใช้ skill รอบต่อไปเสร็จเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าอันเนี้ยเลือดมันจะหมดก่อนที่จะถึงขวดเลือดเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยผมว่าเซตมันค่อนข้างโอเคหมายถึงว่าตัวเลือดตัวอะไรอย่างงี้ไม่ต้องแบบใส่ boost นั่น boost นี่มากในด่านนี้หรือไม่แน่ใจนะอาจจะเพราะว่าผมเป็นบวก 20% หรือเปล่าคือตอนนี้ความเร็วที่ผมเล่นคือบวกอีก 20% นะเพราะว่าด้วย rank ผมนะครับผมบางคนจะรู้สึกว่าเร็วก็เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องยนต์แล้วก็ตัวความเร็วตาม rank ที่ผมเลือกนะครับผมอันนี้บวก 20% นะของด่าน ลืมบอกไปเลยนะครับจบไปนะครับที่406ล้านนะครับแต้มจบไม้แรกหนึ่ง ค่อนข้างสูงเลยนะครับเดี๋ยวนี้นี่ตัวใหม่ๆนี่อาจจะต้องจบแบบหลัก400หมดแล้วมั้ง <laughs> ในไม้แรกไม้เดียวนะครับบวกลบอีกก็แล้วแต่ผัด แล้วแต่สัตว์เลี้ยงว่าช่วยไหมสองมากน้อยขนาดไหนอะไรพวกนั้นนะครับผม สมเราต่อ ปึ๊บปึ๊บโอเคครับ ไปแล้วเอาจริงๆนะ Shining Glitter ผมก็ลืม skill มันไปแล้ว ผมจะได้ว่าตอนมันมาเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เล่นมาเลยนะครับ เป็นตัวที่จางมากในสายตาผมนะครับ <laughs> ไอ้ Popping เนี่ยผมยังพอเล่นมาไอ้ Shining นี่แทบจะไม่แตะเลยนะครับผมเรียกว่ารื้อฟื้นไม่รู้ว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเขาด้วย <laughs> เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยเราไม่น่าจะไม่รู้สิอาจถ้ามีเซตเยติอาจจะได้หยิบมาไงอย่าดูก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็ใกล้จบแล้วนะครับผมใกล้จบเลือดก๊อกแรกนี่เห็นไหมก็วิ่งสั้นนะผมว่ามันวิ่งไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็จบแล้วรู้สึกเร็วมากจริงนะครับปึ๊บนะ นี่โอเคครับแล้วก็ต่อไปเป็นเลือดก๊อก2นะครับสำหรับเจ้าตัวโสมเรา แต่ไอ้ popping เนี่ยก็น่าลองเดี๋ยวเรามีลอง popping แน่นอนนะครับผมนะ popping เดี๋ยวก่อนเอา Shining ก่อนนะครับเอ้ยเราใกล้จบแล้วนะครับเจ้าตัวนี้โสมรู้สึก speed มันแอบเร็วๆเนาะเพราะว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับด้วย speed ด้วย ฟึบฟึบใกล้จบแล้วครับไป ไปจบที่588ล้านนะครับผมว่าถ้าสมบัติดีๆหรือโดดได้ไกลๆน่าจะทำได้ประมาณ600นี่แหละแต่ผมว่าน่าจะน้อยกว่าตัวใหม่นิดนึงนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ